สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด และ บริษัทกันตนา เต็มใจเสนอ คดีเด็ด
ทีนี้ไปดูการเล่นไพ่กับตำรวจสามคน ฮือหือกันทั้งโรงพัก ยุ่งไหม ไปดู
คุณตำรวจจับนักพนันดัมมี่มาก็ครบขาครับสี่คนสี่ขา มีนายคนนี้หัวหมอเถียงอยู่คนเดียว
ไม่ผิดยังไงไงผมก็ไม่ผิด
ไม่ผิดได้ยังไงเพราะเขาจับคุณมาจากในวงอะ
ผมมีพยานว่าผมไม่ได้เล่น
ใครเป็นพยานให้คุณ
นี่ไงพยานผมจับไม่ได้อยู่แล้ว
แน่ใจนะว่าคนนี้เป็นพยานให้คุณอะ
เออ
ก็คนนี้เขาเป็นตำรวจ
ตำรวจ เฮ้ยแต่ยังไงก็จับไม่ได้
ทำไม
ถึงไอ้นี่เป็นตำรวจผมก็มีพยานเหลือ
ใคร
ไอ้นี่ไงพยานผม
ไอ้เนี่ยมันก็เป็นตำรวจเหมือนกัน
แต่แต่
สองตำรวจแล้วนะเฮ้ย
โอ้โหเฮ้ยนี่เอากับเขาด้วยเหมือนกันเหรอวะเนี่ยโอ้ตำรวจสองคนนำมาเล่นดัมมี่เขาเลยนะโอ้โหเฮ้ยยังไงก็จับผมไม่ได้
ทำไม
เอาผมไม่มีพยานเหลืออีกอะ
พยานเพียงคนเดียว
เฮ้ยเพียงคนเดียวก็ถือว่าพยานนะทำไมนี่พยานของผมเลยนี่นี่เป็นไงบอกบอกบอกเลยเออ
ตกลงแน่ใจ
เอาแน่ใจเลยเนี่ยเนี่ย
คนเนี้ยสารวัตรเลย
สวัสดีว้าวว้าว
โอ้โหอันนี้ผมก็ตกใจ
เฮ้ยตำรวจสามคนปลอมตัวมาเล่นดัมมี่กัน โอ้ คุณทำไมต้องทำแบบนี้ จับไว้เลย ฆ่าไปตายอย่าให้รอดขอถามดูคำเดียวเกลียดหน้าอะไรนักหนา ฆ่าพ่อตายเหรอ เอาไปมาหาชีวิตเลย เอาไปเลย
โอ้ยพอ พอผมมาเห็นใจพี่ว่ะโอ้ยพี่ตำรวจก็นะผมถามบ้างพี่เกลียดอะไรเขาเนี่ย ใครมีเรื่องดีใครมีเรื่องเด็ดส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ดตู้ปนสองปนฝบึงทองหลางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สอง